ในเมื่อเมืองเราโตขึ้น เรามีอาคารสูงมากขึ้น เรามีเมืองที่เจริญเติบโตมากขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับ นักลงทุนต่างๆ หรือผู้ที่เข้ามาใช้ชีวิตในเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ ว่าเราเป็นเมืองปลอดภัย
ที่สำคัญก็คือนะครับการทำงานที่อาคารสูงเนี่ยต้องมีการฝึกอย่างน้อยปีละครั้งนะครับขณะเมื่อเกิดเหตุเกิดภัยเนี่ยจะเอาตัวรอดยังไงนะครับในการลงมาในจุดปลอดภัย
Talk to Town คุยข่าวเล่าเรื่องเมืองอุดร
คุณผู้ชมคะในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรค่ะต้องบอกว่าทางเทศบาลนครอุดรธานีเองค่ะก็มีนโยบายด้านนี้ด้วยนะคะโดยวันนี้ค่ะเรามีการอบรมนะคะในเรื่องของการซ้อมแผนหนีไฟแล้วก็อพยพจากอาคารสูงค่ะเพื่อที่จะให้บุคลากรของทางเทศบาลนครอุดรธานีมีความรู้และมีความเข้าใจถึงความรู้เบื้องต้นนะคะอย่างเช่นค่ะเทคนิคง่ายๆเลยในการที่น้ำกับไฟบางทีมันก็ใช้ดับกันไม่ได้ซึ่งวันนี้นะคะในช่วงเช้าค่ะมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟต่างๆและช่วงบ่ายค่ะก็จะมีการในส่วนของภาคปฏิบัตินะคะบรรยากาศจะเป็นยังไงความรู้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับท่านรองนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีค่ะท่านพูนเกียรติพุทธรักษ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะท่านคะ
ครับวันนี้ทางเทศบาลนครอุดรธานีนะครับทางสำนักงานเราก็มีการซ้อมเหตุเพลิงไหม้ในอาคารสูงครับโดยใช้ที่ทางอาคารของสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีนะครับเป็นกรณีศึกษาแล้วก็ให้ได้ฝึกซ้อมกันครับประจำปี 2567 นี้นะครับ
ซึ่งเราก็มีการฝึกซ้อมแบบนี้อยู่ในทุกๆปีใช่ไหมคะวัตถุประสงค์สำคัญนี้เพื่ออะไรคะท่านรองคะ
เบื้องต้นเลยครับเพื่อสนองนโยบายเมืองปลอดภัยของท่านนายกเทศมนตรีท่านดร.ธนดรพุทธลักษณ์นะครับในเมื่อเมืองเราโตขึ้นเรามีอาคารสูงมากขึ้นเรามีเมืองที่เจริญเติบโตมากขึ้นนะครับอย่างแรกเลยเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับนักลงทุนต่างๆหรือผู้ที่เข้ามาใช้ชีวิตในเทศบาลนครอุดรธานีนะครับว่าเราเป็นเมืองปลอดภัยเราจะต้องมีการฝึกซ้อมทางบุคลากรทำความเข้าใจกันต่างๆเรื่องในการเผชิญเหตุเพลิงไหม้โดยเฉพาะเพลิงไหม้ในอาคารสูงอย่างนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมบุคลากรในทุกๆปีเลยนะคะก็มีการเรียกว่าเป็นการเทรนตั้งแต่ช่วงเช้ามีการอบรมรวมถึงช่วงบ่ายก็เป็นภาคปฏิบัตินั่นเองค่ะเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุขึ้นจริงทางพนักงานหรือบุคลากรของเราค่ะก็จะได้มีสติในการรับมือกับเหตุนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองที่ร่วมคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับนะคะท่านหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุดรธานีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ขาสวัสดีค่ะขอให้พูดถึงความสำคัญของการที่เราจะต้องมีการสติหรือว่ามีการอบรมมีความรู้ในเรื่องของการเผชิญเหตุแบบนี้หน่อยค่ะ
ครับอย่างที่อาคารเทศบาลนี้เป็นอาคารสูงนะครับจำนวน7ชั้นที่สำคัญก็คือนะครับการทำงานที่อาคารสูงเนี่ยต้องมีการฝึกอย่างน้อยปีละครั้งนะครับขณะเมื่อเกิดเหตุหรือเกิดภัยเนี่ยจะเอาตัวรอดยังไงนะครับในการลงมาในจุดปลอดภัยการดูแลตัวเองเบื้องต้นในการที่เกิดภัยนะครับและการป้องกันไปในตัวด้วยเทศบาลจึงมีเห็นความสำคัญครับจึงมีการฝึกประจำทุกปีครับปีละ1ครั้งครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็วันเนี้ยที่มีการอบรมเนี่ยเรามีการอบรมเรื่องอะไรบ้างแล้วก็บุคลากรที่เข้าอบรมเนี่ยจะได้รับความรู้เรื่องอะไรบ้างคะ
ครับอย่างวันนี้มันเข้าอบรมก็ได้รับความรู้ด้านพรบครับป้องกัน50แล้วก็ด้านองค์ประกอบของไฟการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้นนะครับรวมทั้งการฝึกอพยพหนีไฟด้วยครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ค่ะเป็นการให้เขาเรียกว่าเชิญชวนให้ตระหนักถึงของการ รับรู้รับทราบการป้องกันอย่างเงี้ยให้กับประชาชนเลยค่ะ
ใช่ครับก็หน่วยงานเราเป็นหน่วยงานราชการต้องเป็นทำเป็นตัวอย่างหลักนะครับจะเป็นวิธีการที่ไปสามารถแนะนำประชาชนได้อีกทีหนึ่งครับในการป้องกันและระงับอัคคีภัยในเบื้องต้นได้ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการนะคะอบรมให้ความรู้กับบุคลากรนะคะของทางเทศบาลนครอุดรธานีรวมถึงอย่างที่ท่านหัวหน้าบอกค่ะว่าทางบุคลากรเมื่อรับรู้รับทราบแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปแนะนำนะคะให้คนที่บ้านหรือคนที่รู้จักก็ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้เมื่อเผชิญเหตุนะคะก็สามารถที่จะรับมือกับเหตุนั้นได้นั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองคนมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเป็นเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ที่อพยพหนีไฟค่ะ ก็เป็นผู้ประสบภัยที่ติดอยู่บนตึกค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้าง แล้วทีมค้นหาจะมาค้นหาเราตอนไหน เราก็ต้องมีช่วงเวลาที่รออะค่ะ
ก่อนอบรมค่ะ ก็คืออย่างเช่นภาคเช้าที่จะมีภาคปฏิบัตินะคะ ก็คือเราก็จะไม่ได้มีความรู้เลยค่ะ แต่พอได้เข้าอบรมเราก็ทำให้เรามีความรู้พื้นฐานค่ะ สามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เกี่ยวกับการดับไฟอะค่ะทำให้เรามีความรู้มากขึ้นว่าแต่ละประเภทน่ะในการที่เราจะดับเพลิงอะค่ะ มันจะไม่เหมือนกันค่ะทำให้เรามีความรู้มากขึ้น แล้วก็ครั้งหน้าถ้ามีเกิดเหตุขึ้นจริง ๆ เราน่าจะแยกแยะได้ค่ะ จากการที่ได้ปฏิบัติเมื่อเช้านี้ค่ะ คิดว่าไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เพราะว่าเราได้รู้เทคนิคหลาย ๆ อย่างค่ะน่าจะไม่ตกใจแล้วค่ะ
ดีค่ะ เพราะว่าทำให้เรารู้วิธีการดับเพลิง สามารถไปใช้ที่บ้านเราได้ด้วย แล้วก็เหมือนฟื้นฟูความรู้ทุกปีอะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นไงกันบ้างคะกับการซ้อมแผนดับเพลิงและอพยพหนีไฟในอาคารสูงค่ะซึ่งทางเทศบาลนครอุดรธานีค่ะก็ได้มีการจัดสรรทรัพยากรนะคะทางด้านไม่ว่าจะเป็นบุคคลค่ะเข้ามาให้ความรู้กับบุคลากรรวมถึงในช่วงบ่ายค่ะเป็นการให้ความรู้ในภาคปฏิบัตินะคะซึ่งได้มีการจำลองเหตุการณ์ค่ะเสมือนจริงทุกอย่างเลยนะคะเพื่อให้บุคลากรได้รับรู้แล้วก็เข้าใจจริงๆเมื่อเกิดเหตุการณ์ก็จะสามารถมีสติแล้วก็สามารถเผชิญแล้วก็แก้ปัญหา ในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตก็ถือเป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญนะคะ ที่สอดคล้องและสอดรับกับการเป็นเมืองปลอดภัย ที่ทางท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีได้มีไว้ค่ะ ส่วนใน EP หน้าค่ะ Talk to Town จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนโยบายด้านใด อย่าลืมติดตามชมผ่านเพจเทศบาลนครอุดรธานีสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ